สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวอรบ้านนานะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวอรบ้านนา ทักทาย สวัสดีทักทายเด้อพี่ๆ เพื่อนๆ ก่อนเที่ยง พูดคุยเฮฮา โอ้ย มานี มานีเลิฟหนึ่ง ยินดีต้อนรับน้องมานีด้วยนะคะ โอ้ย บ่สำบายเลยบ่ได้ขึ้นน้องหล่า หาจังสิมาขึ้นได้นี่ล่ะ ไปไสก็บ่ได้ วิน วิน วินอยู่สองมื้อสามมื้อ เมื่อวานนี่ก็บ่ดีขึ้น ก็ได้บ่ได้ขึ้นนะ มื้อนั้นก็เบิดมื้อ คักหลายยังวะ <laughs> ขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่เข้ามาให้กำลังใจ ทักทายกันและกันเนาะ สวัสดี สวัสดี ยายคำ ยินดีต้อนรับยายคำด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับน้องมานี ยินดีต้อนรับน้องนนี่ ไคแน่แล้วติ <laughs> เออ ไคแน่แล้วน้องหล่า ไคแน่จักหน่อยแล้ว จังว่ามาขึ้นจัก 20 นาทีจังซี่นะ สวัสดีค่ะ น้องมานี ถ้าเฮาบ่ขึ้นก็บ่ได้อีกบาดเนี่ย โอ้ย เมว เมว <laughs> แจ้งอยู่หั่นล่ะ จักหยัง เออ บัดข้อยขาดงานไป <laughs> ดนๆ คือ เออ เดี๋ยวข้อยบ่เข้าไปเบิ่งเนาะ <laughs> ข้อยบ่เข้าไปเบิ่งแล้ว ยายคำจ๋า ยายคำ ยินดีต้อนรับยายคำด้วยนะคะ เออ บ่ได้ขึ้นมื้อวานนี่ มื้อวานนี่บ่ได้ขึ้น หัวยุ่งหัวยอง <laughs> ข้อยก็เป็นบ่ได้ขึ้นได้เนาะ มื้อวานนี่ มื้อก่อนนี่แบบบ่ไหวอีหลี มื้อก่อนเนี่ย เว้าไปเว้ามามันก็จั่งใดล่ะ โอ้ย ข้อยจะอ้วกเนาะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจสาวอรบ้านนานะคะ เอาให้เบิ่งองค์ ที่แรกข่อยว่าจะบ่เอาหน้าออกเด้ ข่อยก็มาคิดน่ะ เอาให้เพิ่นเบิ่งแต่องค์จั่งซี้ก็บ่ได้อีกเนาะ ก็เลยนั่น สวัสดีค่ะ น้องมานีจากยายคำนะคะ นาโคกยายคำเนาะค่ะเนาะ ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับ มาลามจามจ้าก็บ่ได้ไปหา NOTE พี่ชื่ออะไรครับ โอ้ ยายชื่อสาวอรบ้านนาค่ะ แม่นตามาหาสาวอรอยู่ว่าซั่น อันข่อยบ่อยู่สบายตั๊ว อยู่บ่สบายปานใด อันยายคำ ข่อยก็เลยบ่ได้ขึ้นนะ ข่อยก็แบบว่าบ่เต็มที่เลย ข่อยก็ไปนอน นอน นอนเอายาดมใส่ดังไว้ แล้วนี่ก็อันนั้น แม่นตามหาสาวอร <laughs> อันมาลามจามจ้าก็บ่ได้ไป แม้กระทั่งลูกเจ้าของก็ยังบ่ได้ไปอยู่ เพราะว่าเฮาอาการบ่ดีจั่งซี้นะ แต่ก็บอกลูกไว้อยู่ว่าช่วงนี้แม่บ่ได้ไปหาเด้อว่าซั่นดอก หวัดดีสาวอรองค์ใหญ่ <laughs> ยินดีต้อนรับคุณแม่โกศลด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ให้กำลังใจกันไปจ้า ให้กำลังใจกันไป คุณเจ้าคุณ สวัสดีพี่สาวคนสวยว่าซั่น ยินดีต้อนรับเจ้าคุณด้วยนะคะ เลิฟสี่จากแม่โกศลนะคะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ มื้อนี้ก็จะขอ 20 นาทีนั่นล่ะ ถ้า 15 นาทีก็ทรงสิน้อยโพด เพราะว่าเพิ่นตัดไฮไลท์เฮาเนาะ ไฮไลท์เฮาก็ประมาณบ่หลายดอกเพิ่นตัดน่ะ ก็เลยสิขอขึ้น 20 นาที พอเปิดค่าการมองเห็นในช่องเนาะค่ะเนาะ เลิฟ 5 เด้อครับ ว่าซั่น ขอบคุณหลายๆ เลิฟ 5 จากเจ้าคุณนะคะ แม่โกศลจากนาโคกยายคำนะคะ นาโคกหนองกิก หรือว่ายายคำนั่นแหละ ก็เลยรวบ สวัสดีค่ะ แม่คำนาโคก ว่าซั่น <laughs> นาโคกยายคำ <laughs> กลับกัน เอา ว่ากันไป ว่านัวหัวม่วนกันได้นะคะ มาบ้านสาวอร ไม่ต้องคิดมาก หัวได้อยู่มื้อนี้นะ มื้อนั้นหัวบ่ได้ มัดซี มัดซี ศรีสยาม แม่ออน สวัสดีค่ะ จากลูกมัดซีเด้อค่ะเด้อ ยินดีต้อนรับลูกมัดซีนะคะ สวัสดีทุกบ้าน ขออนุญาตมัดรวมเด้อ ว่าซั่น แม่โกศลเพิ่นว่าเนาะ ขอบคุณหลายๆ แดด แดดมื้อนี้นะพุ้น โอ้ หนักเลย <laughs> มื้อนี้ <laughs> ไขมันข่อยหลุดแล้วพี่น้อง <laughs> ออกมาเด้ ออกมาจากบ้านเมื่อกี้เนี่ย ขอบคุณหลายๆ นะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ สวัสดีแม่โกศลคนสวยจากแก้วคุณนะคะ คนอาภัพรัก สวัสดีสาวออน ว่าซั่น คนอาภัพรัก มาสร้างว่าแท้บัดเนี่ย <laughs> มีไผฮักไว้บ่ โอ้ยเนาะ ส้มส้ม ว่าซั่น รสส้มบ่ <laughs> คนอาภัพรัก ว่าซั่น โอ้ย ขอบคุณหลายๆ นะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาให้กำลังใจสาวออนนะคะ ขอบคุณมากมาย หมูหวาน หมูหวาน สวัสดีทุกบ้านเด้อ ว่าซั่น คนอาภัพรักว่า คนอาภัพรัก <laughs> หมูหวานทักทายแม่อ่อนเด้อ ว่าซั่น ขอบคุณหลายๆ นะคะ ลูกหลาน ขอบคุณ 17 ล้านดวงตานะคะ 8 ล้านดวงใจ พี่พรไพศาล พี่พรไพศาล เลิฟ 8 ครับ ว่าซั่น สาวอ่อนเวียนหัวเด้อ ช่วงนี้นะ <laughs> เจ้าคุณ เจ้าคุณ ว่าซั่น จากคนอาภัพรักนะคะ ขอบคุณหลายๆ ที่มาส่งฮักส่งแพงเด้อ คนอาภัพ สวัสดีค่ะ เจ้าคุณ เจ้าคุณ สวัสดีค่ะ จากคุณอาภัพรักนะคะ หมูหวาน ทักทายคุณอาภัพรักเด้อ เจ้าคุณ สวัสดีครับ จาก FC พี่พรไพศาล Channel นะคะ หมูหวาน หมูหวาน ว่าซั่น ทักทายเด้อ ว่าซั่น จากไอ้คนอาภัพรักน่ะ อู้ เจ้าคือจั่งมาอาภัพรักแฮงแท้บาดเนี่ย โท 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 ชื่อช่องเนาะ ข่อยว่าแล้วตั๊ว ส้มมา ส้มมา ส้มปี๊ด พูดแล้ว ไปหายายส้มก่อนซั่น เบ้ย คิดถึงนะคะนางฟ้าของลูกพู้นแหละ นาโคกหนองกีกไลฟ์สไตล์ สวัสดีครับ จาก FC พี่พรไพศาลนะคะ มานีกาไออู สวัสดีครับ จากพี่พรไพศาลนะคะ หมูหวาน เลิฟ 9 เด้อแม่เอ้ย ว่าซั่น สวัสดีพี่พรไพศาลค่ะ ว่าซั่น ขอบคุณหลายๆ นะคะ เดี๋ยวข่อยบอกก่อน ข่อยย้านพี่ส้มบ่ฮู้ สาวอ่อนบ้านนา หมูหวาน หมูหวานจากนาโคก นาโคกจ้า จากหมูหวานนะคะ สวัสดีค่ะ พ่อพรไพศาลจากมานีนะคะ มัดซีศรีสยาม สวัสดีครับ จากพี่พรไพศาลนะคะ ทักทายกันเด้อพี่น้อง ทักทายกัน ฮักแพงกันไว้พี่น้องเอ้ย ให้กำลังใจกันและกันนะคะ นนนี่ไปหาแล้วเด้อ คนอาภัพรัก นนนี่นะคะ บ่าวกวางก็มา ยินดีต้อนรับบ่าวกวางด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับบ่าวกวางด้วย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆ บ่าวกวางก็สวัสดีมานีนะคะ นนนี่ นนนี่ สวัสดีค่ะ ว่าซั่น นนนี่ นนนี่ หมูหวาน <laughs> นนนี่เด้อ นนนี่ ไปบ้านไผอย่าลืมเด้อ อย่าว่า อย่าลืมเด้อ นนนี่เด้อ กับคุณอินนะคะ กับคุณอินนะคะ เอฟซีสาวอ่อนบ้านนาเพิ่นยากตั๊ว เพิ่นบ่ค่อยได้ไปหาผู้ใด ก็เลยเอานนนี่ไป เอานนนี่ไปหาก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ น้องโคตรรัก สวัสดีนาโคกนะคะ พี่ดาวเรือง ยินดีต้อนรับพี่ดาวเรืองด้วยนะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ น้องโคตรรักจริงใจจริง สวัสดีครับ จากพี่พรไพศาลนะคะ ตัวร้ายที่แคร์เจ้าก็สวัสดีครับ ลูกมานี ทักทายกันนะคะ หัวหยุ่งหัวยองเบิดพี่น้องข่อยเบิ่งดู พี่พรไพศาล สวัสดีครับ จากตัวร้ายที่แคร์เจ้านะคะ ไผน้อบาดเนี่ย ไผน้อบาดเนี่ย คือคน โอ้ มันๆ มาเนี่ย น้องโคตรรัก จากนาโคกนะคะ ทักทายกันเด้อ พี่ดาวเรืองก็ทักทายน้องโคตรรักนะคะ นาโคกหนองกี่ไลฟ์สไตล์ สวัสดีครับ จากพี่พรไพศาลนะคะ สวัสดีค่ะ พี่หมูหวาน จากน้องโคตรรักนะคะ แล่นนำโลกก่อนเด้อสาวอ้อย <laughs> ไปโลด ไปโลด โอ้ย ขอบคุณหลายๆ นะคะ เว้านัวหัวม่วนกันได้เด้อ เว้านัวหัวม่วนกัน 16 ล้านดวงตา 13 ล้านดวงใจ สวัสดีครับ คุณหมูหวาน จากตัวร้ายที่แคเจ้านะคะ เจ้าคุณ สวัสดีครับ จากพี่พรไพศาลนะคะ <laughs> ตัวร้าย สวัสดีค่ะ จากหมูหวานนะคะ ทักทายกันเด้อพี่น้องเฮา โอ้ พรไพศาลพารวย สวัสดีค่ะ จากนาโคกนะคะ โอ้ ลมมาแล้วบัดนี้ เย็นแน่จักหน่อยบัดนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ เจ้าคุณ ทักทายสวัสดีนะ จากหมูหวานนะคะ ขอบคุณ 20 ล้านดวงตานะคะ 14 ล้านดวงใจ อันยามเป็นก็เป็นเนาะพี่น้อง มารับชมเลิฟ 14 ครับ ว่าซั่น น้องน้อย <laughs> น้องน้อยพรไพศาล มันมีน้องน้อยพุ้นเด้อ พรไพศาลแฟมิลี่นะคะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากมายนะคะ เออ มาเบิดบาดนี้ อาเคียง อาเคียง ยินดีต้อนรับอาเคียงด้วยนะคะ น้องโครัก สวัสดีครับ จากน้องน้อยพรไพศาลนะคะ ให้ทักทายกัน อีก 7 นาทีพี่น้อง อีก 7 นาที กดไลค์แล้วครับ เอาลูกโดมมาขึ้นไลฟ์ว่าซั่น นึกว่าแม่นลูกโดมขึ้นไลฟ์ ขอให้โชคดีมีชัยนะคะ ลูกโดม ลูกโดมจากนาโคก มานีกับไอ้อู สวัสดีครับ จากนาน้องน้อยพรไพศาลนะคะ ชำนี้ คุณชำนี้ สวัสดีครับ จากคุณชำนี้นะคะ ยินดีต้อนรับคุณชำนี้ด้วย พี่พรไพศาลแฟมิลี่มารับชม เลิฟ 18 บุ้ย ขอบคุณหลายๆ นะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ จากพี่พรไพศาลนะคะ ที่เลิฟ 18 นะคะ มื้อนี้บ้านข่อยเงียบเด้ ข่อยขึ้นผิดเวลาเด้ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ข่อยก็ยังอืออะอะอยู่ ลูกโดม ลูกโดม สวัสดีครับจาก FC พรไพศาลชาแนลนะคะ อาปากจากปาก เลิฟ 19 โอจัง โอจัง เป็นจังได๋ เป็นจังได๋ ขอบคุณหลายๆ ยินดีต้อนรับ สวัสดีค่ะสาวออน ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ อุ้ย มาด้วยเสียงอ้อยเสียงอินเลยนะ โอจังชาแนลนะคะ อะไรมา น้องมาตัง อีก 3 นาที อีก 3 นาที <laughs> สวัสดีพี่พรไพศาลจากโอจังนะคะ บ่มีหยังหลายดอกมื้อนี้ <laughs> มาหัว มาหัว สวัสดีสาวออนจากชมพู่น้อยนะคะ อีสานฝรั่งแฟมิลี่ ยินดีต้อนรับนะคะ ยายจอย ยายจอย เอาเห็ดมาให้ข่อยแน่ เอาเห็ดมาให้ข่อยแน่ อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว <laughs> บ่เป็นหยังดอก แค่เจ้าเข้ามากดไลค์ข่อย ข่อยก็ดีใจแล้ว ยายจอยเอ้ย ไปเก็บแต่เห็ดหั่นไปแจกหมู่เจ้า ส่งมาให้ข่อยกินแน่ จะแม่นเป็นตาแซ่บดอกเห็ดเจ้าน่ะ <laughs> นอนเพิ่งตื่นบ่ สวัสดีพี่พรไพศาล ว่าซั่น น้องคุณชมพู่น้อยนะคะ กดแล้ว กดแล้ว ว่าซั่น โอจังกับพี่ชมพู่น้อย ทักทายกันนะคะ อีสานฝรั่งกดแล้ว ว่าซั่น <laughs> ฟ้าวไปเด้อ เห็ดเขาสิเอาเบิดคือมื้อนั้นเด้ <laughs> แต่มื้อวานนี่เพิ่นหมานหมานแหม ยายจอยหมานเห็ด โอ้ย สะออนเห็ดเพิ่นมีแต่ดอกเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย สวัสดีค่ะน้องมานีจากชมพู่น้อยนะคะ สวัสดีค่ะ อีสานฝรั่งจากโอจังนะคะ อันเราเห็ดเรามีแต่ดอกจังซี่น่ะจุ่มๆนะเห็ดอันนั้นน่ะโอ้จังสวัสดีค่ะจากอีสานฝรั่งนะคะ ไปซ่าเขาเอาเบิด นั่นชมมาสานมาชมอีกแล้วมาสานพี่พรไพศาลข่อยอุ้ยขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะขอบคุณทุกกำลังใจข่อยว่า20 นาทีข่อยสิลงข่อยสิได้ลงว่าซั่นน่ะได้ซีกะละมังว่าซั่นอุ้ยก็แม่นล่ะเนาะมาแล้วมาแล้วว่าซั่นอีสาน ฝรั่งแฟมิลี่สวัสดีครับจากพี่พรไพศาลนะคะพี่หมายก็มานะคะยินดีต้อนรับพี่หมายด้วยสาวอ่อนจ้าว่าซั่นสวัสดีเด้อว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะขอบคุณหลายๆค่ะอาเคียงอ่อนกัญญารัตน์นี่ยังหั่นน่ะเบิ่งอ่านให้อาเคียงก่อนซั่นแล้วสิเคียงข่อย เออ บ้านนาที่รักผู้บ่าวอาเคียงเด้อว่าซั่นขอบคุณหลายๆนะคะอาเคียงนะคะ อันจักข่อยสิเอาไปเก็บไว้ ลวก ลวกก็ใส่ฟรีซไว้ค่ะกินยามนั้นแต่ก็ <laughs> ทรงบ่แซ่บคือเห็ดสดดอก ข่อยลวกเห็ดปวกไว้ได้2 ปีแล้วข่อยบ่กินแหมยายจอยเออ โอจังชาแนลสวัสดีค่ะจาก FC หนุ่มพรไพศาลนะคะพี่หนุ่มก็มานะคะสวัสดีคุณหนุ่มพรไพศาลมาสั่น <laughs> เอาว่ากันไปนะยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนนะคะข่อยบ่ลงดอกอ้าวข่อยสิเว้าไปอีกข่อยว่าสิเอา20 นาทีข่อยบ่เอาดอก <laughs> เมื่อวานนี่ข่อยไปอันสะอ่อนเฮ็ดยายจอยอีสานฝรั่ง อีสานฝรั่งแฟมิลี่โอ้ยเห็ดเราน่ะโอ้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  โอจังชาแนลสวัสดีครับจากหนุ่มพรไพศาลนะคะ เห็ดนี่หยังมาดอกงามก็ดอกแน่นดอกหนาดอกเป็นตาแซ่บแต่สิยำ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บเนียงว่านาโคกน้องกิ๊กสวัสดีครับประสานจากพี่หนุ่มพรไพศาลนะคะ นาโคกน้องกิ๊กเด้อทักทายเด้อนาโคกน้องกิ๊ก <laughs> พี่หนุ่มเพิ่นทักทายเจ้าเด้อ สะอ่อนแม่เห็ดอีหยังมาไปออกคันแม่นบ้านเฮาก็ ออกดีแต่ก็คนเก็บหลายเนาะยายจ้อยเจ้าว่าคนเก็บหลายมันก็ได้หน่อยคือเก่าหั่นล่ะอันนั้นคนเก็บบ่หลายข่อยว่าน่ะสะอ่อนนี่เห็ดแบบมีแต่ดอกเป็นตะหวานๆแหม อีสานฝรั่งสวัสดีค่ะจากหมูหวานนะคะพี่หนุ่มก็ เย่ๆอยู่นะคะพี่หนุ่มก็เย่ๆอยู่นะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เออ เอาข่อยคือบ่ใส่เสื้อให้เจ้าพี่หนุ่มพี่ไม้พี่ไม้จากหมูหวานนะคะคุณหนุ่มค่ะจากนาโคกนะคะอีสานฝรั่งหมูหวานสวัสดีค่ะวสันทักทายกันนะคะคนธรรมดาเด้อวสันหมูหวานดีครับวสันทักทายกันพี่น้องเฮา ไอ้หนึ่งไอ้หนึ่ง พี่โอ พี่โอจังจากหมูหวานนะคะ ไอ้หนึ่งยินดีต้อนรับไอ้หนึ่งนะมาอ้าปากจังปังใส่ข่อยเด้อ ข่อยว่าได้ขึ้นไลฟ์ ข่อยคิดฮอดว่าเจ้าว่าซั่น เออ ข่อยบ่สบาย ข่อยก็เลยบ่ได้ขึ้นไลฟ์เนาะ คนธรรมดาเด้อว่าซั่น จากหมูหวานนะคะ สวัสดีคุณโอจังจากน้องคนรักนะคะ เออ แม่โกโสก็ฮู้ว่าซั่น องององว่าซั่น ทะเลองน่ะ เออ เอาว่ากันไปนะคะ <laughs> ให้กำลังใจสาวอ่อนดีดี ผู้ใดก็ได้ เออ ไปยังเตี้ย ขนาดสาวอ่อนบ่ได้ไปหาเนาะ โอ้ย ข่อยป่วย ข่อยป่วย เออ ข่อยป่วย <laughs> บ่ได้ขึ้นไลฟ์แม่เมื่อวานเนี่ย โอ โอละเนาะ ว่าซั่น ไอ้หนึ่งก็ได้เนาะ เออ บ่สบาย เวียนหัว อยู่ดีๆ ก็วูบ <laughs> พี่น้องเอ้ย สาวอ่อนน่ะ แต่ยังหัวนี่ก็ใหญ่ซื่อๆ ใหญ่มาถือทหารเขาว่า เออ เว้านัวหัวม่วนได้นะพี่น้อง คนธรรมดา โกศลดีครับ ว่าซั่น คนธรรมดาบอกนะคะ ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มใจจะฝาก อ้าย <laughs> ข่อยว่าสิใส่เสื้อให้แล้วว่าซั่น <laughs> เดี๋ยวใส่เสื้อให้ไอ้หนุ่มกัน <laughs> อยู่ซื่อๆ อยู่ซื่อๆ ข่อยก็เป็น อยู่ซื่อข่อยก็เป็น <laughs> เวิบไปว่าไอ้หนึ่ง วืบแบบเหงื่อแตกเลย แล้วมื้อลุนมาข่อยก็มาขึ้นไลฟ์ ขึ้นไลฟ์ได้แค่ 20 นาที ข่อยทนบ่ได้ ข่อยก็ลงแล้ว เพราะว่ามันก็อาการบ่ดีเนาะ <laughs> คนธรรมดาสวัสดี สวัสดีครับ ว่าซั่น คุณธรรมดาเด้อ ว่าซั่น จาก FC หนุ่มพรไพศาลนะคะ ไอ้หนึ่งก็อ้าปากจ้างปางมา ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ เอาอีก 2 นาที บ่เว้าหลายดอก 2 นาที ให้เวลาทักทายกัน แม่ อสม. สวัสดีค่ะ สาวอ่อน ว่าซั่น ไอ้หนึ่งสวัสดีค่ะ จากโอจัง อีสานฝรั่งก็หัวใจกอดๆ มานะคะ เออ สะอ่อนอีสานฝรั่งไหลวะ สะอ่อนเฮ็ดแล้ว <laughs> พี่หนุ่มพรไพศาลก็สวัสดีแม่โกศลนะคะ สวัสดีน้องโอจากแม่ อสม. นะคะ ยินดีต้อนรับแม่ อสม. ทักทายแม่ อสม. นะพี่น้อง 2 นาทีก็มีแฮงนะคะ สวัสดีคนธรรมดา ว่าซั่น จากโอจังนะคะ 2 นาทีก็มีแฮงนะคะ ว่าซั่น จากแม่ อสม. แม่น แม่ อสม. 2 นาทีก็มีแฮง <laughs> เอาว่ากันไป คนธรรมดาก็โอจังดีค่ะ ว่าซั่น น้องโคตรรัก ทักทายกันเด้อ สวัสดีน้องโคตรรักนะคะ ว่าซั่น แม่ อสม. สวัสดีค่ะ จากอีสานฝรั่งแฟมิลี่นะคะ <laughs> เอา ก็อยากหัวเนาะพี่น้อง มันก็เป็นแต่อยากหัวได้เนาะ ยาย ยายนาโคก เอาผู้ใหญ่บ้านแซดอย่างมาเนาะบัดนี้แม่ อสม. เออ เจ้า เจ้ายา เจ้ายา เออ เอาให้มันเต็ม 1 นาทีได้ไหมล่ะ คนธรรมดาเจ้าก็คือจังสิฟ้าวแท้ เออ ให้มันเต็มแน่ มันเต็มแน่ เออ แม่ อสม. สายมวล สวัสดีครับ จากคุณหนุ่มพรไพศาลนะคะ ทักทายกัน ทักทายกัน ให้มันเต็มแน่ <laughs> แล้วมันเต็มเจ้าไม่ไปไปแล้ว โอ้ย ขอบคุณหลายๆ เว้าหยอกเด้อ เว้าหยอก อย่าถืออย่าสาสาวอ่อนเด้อ อันใดสาวอ่อนเว้าผิดพลาดก็ขออภัยนะคะ ขออภัยทุกท่านนะคะ อ้าว เตรียมโบกไม้โบกมือได้เลยค่ะ โบกไม้โบกมือได้เลย สาวออนบ้านนาจะขอลงไลฟ์แล้วนะคะ เพราะว่าเราเอาแค่ 25 นาทีนะคะ คือเก่าหั่นล่ะ สาวออนบ้านนาน่ะ พี่น้องเฮาบ่ขึ้นโดน เว้าแคนๆ เอาแคนๆ นี่แหละ เออ บ่โด่งบ่ดังก็ซ่างเถาะไป แล้วแต่เพิ่นสิเมตตานะคะ ขอ 25 นาที 25 30 45 ไม่ถึง 1 ชั่วโมง สาวออนก็ลงแล้ว จะแม่นเวลาจำกัดสาวออน เอา กะจังซั่นละ ให้หมู่เจ้าคิดฮอดข่อย บ๊ายบาย บ๊ายบาย